สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่โรงเรียน Think Big Family Online Family Online ครอบครัวออนไลน์นะสอนให้ท่านทำออนไลน์ 100% ให้ประสบความสำเร็จนะไม่ว่าจะเป็น ตัดแต่งรูปภาพทำคอนเทนต์โฆษณาจะยิงโฆษณาทำอะไรก็ได้ที่อยู่บนออนไลน์เนี่ยนะครับบนมือถือนะครับเอาเป็นว่าโปรโมชั่นที่ท่านได้ชมจาก Today Show ย้ำนะครับ2ชั่วโมงเท่านั้น2ชั่วโมงหลังจากจบรายการนะครับได้โปรโมชั่นที่ผมได้พูดไว้ในรายการนะครับส่วนท่านใดที่เกินเวลา2ชั่วโมงนะครับ ได้เรียน1เดือน99บาทได้เรียน1เดือนแถมให้อีก1เดือน แต่ว่าถ้าภายใน2ชั่วโมงนี้นะครับ1เดือนแถมให้อีก10เดือน รีบรีบส่งสลิปโอนเงินมานะครับเอาเป็นว่าส่งมาผมจะดูเวลาในสลิปโอนเงินก่อนนะครับส่งไปธนาคารไหนก็ที่อยู่ด้านบนมีเลขบัญชีธนาคารอยู่แล้ว หลังจากที่ท่านโอนเงินเสร็จเรียบร้อยจะเข้าเรียนทำยังไงก็เอาสลิปของท่านเนี่ยส่งเข้ามาในไลน์ที่ท่านกดเข้ามาจากหน้าจอนี่แหละนะ ส่งเข้ามาครับ และอย่าลืม นะครับเขียนชื่อนามสกุลด้วยบางท่านเนี่ยให้ลูกโอนนะก็ต้องใช้ชื่อตัวเองของนักเรียนคนที่จะเรียนเอาชื่อนามสกุลเขียนเข้ามาแล้วส่งรูปถ่ายรูปสวยๆ1รูปครับเอาไปทำไมรูป เราจะมีบัตรนักเรียนให้นะรูปนี้ผมจะเอาไปตัดให้สวยนะมีพื้นหลังสวยๆนะครับเอาไปเปลี่ยนลายท่านนะครับนักเรียนทุกคนนะครับถ้า รูปท่านเนี่ยจะต้องเป็นกติกาของเราตามโรงเรียนก็คือรูปท่านต้องมีพื้นหลังเป็นรูป สัญลักษณ์ของนักเรียนเรานะครับและชื่อลายก็เช่นกันนะครับจะต้องเปลี่ยนตามกติกาแต่จะเปลี่ยนยังไงนะฮะเดี๋ยวจะมีนักเรียนรุ่นพี่หรือนักเรียนเขาเรียกว่าเป็นฝ่ายดูแลลงทะเบียนนะฮะมาแจ้งท่านว่าชื่อท่านต้องเป็นแบบนี้นะเหมือนท่านไปโรงเรียนเลย เอาถ้าท่านไม่สะดวกที่จะเปลี่ยนรูปไม่สะดวกที่จะเปลี่ยน ชื่อนะครับ ผมแนะนำนะครับเบื้องต้นสลิปเนี่ยยืนยันรับโปรโมชั่นสลิปโอนเงิน99บาทยืนยันรับโปรโมชั่น แต่ตอนเรียนท่านสะดวกเรียนตอนไหนก็ได้ใน11เดือนนี้นะครับ แนะนำว่า ไปซื้อโทรศัพท์ไปอีกเครื่องนึง <laughs> โอ้ยต้องลงทุนซื้อโทรศัพท์เหรอโทรศัพท์เนี่ยเครื่องเนี้ย ใช้กับครอบครัวใช้กับการทำงานมันก็ไม่เหมาะจะแบบเป็นเครื่องที่เข้าห้องเรียนซื้อมาอีกเครื่องนึงนะครับขอเรียน99อยาก ทำธุรกิจปังๆมีรายได้ออกมาเป็นหมื่นเป็นแสนซื้อมาอีกเครื่องนึงหรือแนะนำนะครับแนะนำถ้าไม่อยากจะซื้อนะครับให้ใช้โทรศัพท์รุ่นที่เป็น Android นะจะมีลาย2ตัวครับมีลาย2ตัวเดี๋ยวเราจะสอนเดี๋ยวผมจะสอนนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่า ส่งสลิปเสร็จ นะครับแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมเรียน ชื่อตัวเองด้วยนะแล้วก็พิมพ์คำว่าพร้อมเรียนจะมี พี่เลี้ยงพาท่านเข้าไปห้องเรียนจะส่งลิงก์ให้นะ ส่งลิงก์เข้าห้องเรียน แต่ก่อนเข้าห้องเรียนก่อนจะพิมพ์คำว่าพร้อมเรียนเนี่ยย้ำอีกครั้งนะ ดูคลิปการปิดไมค์ด้วย ถ้าเข้าห้องเรียนมาแล้ว ท่านเปิดไมค์เสียงดังจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งเข้ามาเนี่ยท่านจะถูกลบออกจากห้อง ท่านถูกลบออกจากห้องเรียนแล้วทำไงกลับมาที่ไลน์อันเดิมนี้นะ แล้วก็มาดูวิธีการปิดไมค์ใหม่ เพราะว่าท่านนักเรียนเข้าห้องไปเนี่ยเป็นร้อยเนี่ยนะแล้วไม่ปิดไมค์แล้วเสียงดังมาจากที่บ้านเนี่ยมันสอนไม่ได้ อย่าลืมนะครับ ท่านจะถูกลบทันทีเมื่อท่านเปิดไมค์รบกวนเข้าห้องประชุม ไม่ต้องนอยไม่ต้องน้อยใจกลับมาที่ไลน์อันเดิมนี้แหละครับ แล้วมาดูวิธีการแล้วก็พิมพ์ใหม่ครับ ว่าพร้อมเรียนท่านก็จะได้ลิงก์อีกครั้งหนึ่งโอเคไหมครับ ถ้ายังไงก็ตามแต่นะครับ เดี๋ยวเราพบกันที่ห้องเรียนนะครับ ห้องเรียนชื่อว่า TB 99 ก็คือห้องเรียนที่มาจากคำว่า Think Big ครับ 99 คือ 99 บาทนะครับ ขอให้มีความสุขทุกวินาที ทุกวินาทีเมื่อเข้าห้องเรียนที่ดีที่สุดในโลกครับ TB 99 สวัสดีครับ